สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ มาครับวันนี้ หลายคนถามเยอะมาก ลิเวอร์พูลเล่นยูฟ่าหรือเปล่านะฮะ <laughs> เล่นนะฮะเล่นคืนนี้ครับทุกวันพฤหัสครับไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปจำยากเลยนะครับ นี่คือ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกจะแบบ ไม่ค่อยคุ้นกันหน่อยนะหลังจากที่ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเล่นยูโรป้าลีกครั้งล่าสุดคือต้องย้อนกลับไปปี 2016 นะครับนะนั่นคือครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเล่นยูโรป้าลีกนะครับวันหนึ่งวางบอลมาครับ
Renner joins in.
มาทางซ้ายที่เรนเนอร์ ไหลมาเลยแล้ว จังหวะพลิกยิงโอ้โด่งครับมี
Chance now. And it's a corner for Lask.
อาจจะฉลับฟานได้ด้วยครับลูกยิงของนี่ครับโรเบิร์ตซู
Robert Zulj. Elliott couldn't bring it under his spell. Out to the edge of the box.
เปิดมา
Flekken waiting for that one.
เปิดย้อน แล้วบอลเล่โอ้โห 1-0 ครับลาสลินขึ้น นำครับโอ้
What a great strike it was.
โหนี่ครับนาที14ครับ นานี่ครับโอ้โหจนได้ เป็นลูกโสดและเป็นเฟกเกอร์นะครับฟอร์เดนเฟกเกอร์ยิงเสียบมุม
Lask lead. And they lead thanks to an absolute beauty.
เข้าไปครับ โอ้ลาสลินนำลิเวอร์พูล 1-0 โอ้ลูกนี้เคเลเฮอร์หมดติดครับใช้เล่นลูกสูตรนะครับ
Through the crowd with everything he had.
แล้วเปิดมาเนี่ยแล้วเฟกเกอร์จับวางบอลยิงดีมากเลยนะครับเสียบมุมนะครับ
No chance, Kelleher.
อีกหนึ่งเกมครับที่ลิเวอร์พูลโดนนำไปก่อน ว่าได้ยังไงก็เสียประตูนะครับ
Jurgen Klopp's team behind again. This is a habit.
เนี่ ย เฟกเกอร์
An unwelcome one for him.
หวดได้สวยมากเลยนะครับ
Look how easily they were caught out here.
แต่แล้วลูกเตะมุมเนี่ ย
All went into the box. Flekken stayed out of it. One touch to set.
คือเหมือนเกมรับของลิเวอร์พูลไปพะวงตรงในกรอบเขตโทษซะเยอะ
And then that.
แล้วนอกกรอบเขตโทษเนี่
Nobody got close enough to stop him.
ย มันก็เลยมีเวลาให้เฟก เกอร์ ได้หวดนะครับ
But it's one heck of a finish when you...
ไอเอเลียตเปิดไปเสา
Elliott.
สองได้โขกแล้วแล้วเป็นนุนเยส
Really good cross. And it ought to have been put on target at least from Darwin Nunez.
โด่ง ครับ <laughs> โด่งไปหน่อยแม่แต่ ว่าแต่เปิดดีครับลูกนี้แต่ว่านุนเยสมงโด่งข้าม
He couldn't have asked for better delivery.
คานซิมิคาร์ครับ
How do you want it? Van Dijk getting ready to try and make contact with this corner.
ซิมิคาสเปิดครับ เสาสองมงของฟานไดและจอติดเซฟ
Here he is at the back. Saved by Laval.
ของนุนเยสอีกที
Darwin Nunez thought he'd equalised.
หนึ่งเป็นโดจากซ้ำอีกทีหนึ่งมาฝั่ง ทาง
Clawed away by the last keeper.
ลาสลินจะฟ้องเอาแฮนด์บอลของนุนเยสโอ้โหแต่ก็เป็นเซฟของทางด้านโตบิอัสราวาวแล้วครับลูกเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูลครับ
He's getting the chances.
ใจเย็นใจเย็นทุกคน แหม แต่เข้าใจนะเข้าใจ เข้าใจ อันนี้ทีมจากดีออสเตรียนะครับ ลูกมาบายเซติดดึงจังหวะเปิดไปเสาสองโอ้โหตนเคติดตามซ้ำก็ติดบล็อกอีกโอ้โหผู้ตัดสิน โอ้โห เฮ้ยชี้จุดโทษ
He's given a penalty, the referee here. Luis Diaz went down.
เฮ้ยชี้จุดโทษโอ้โหลุยอาร์ตัวหวดกลายเป็นว่าจุดโทษของลิเวอร์พูลเลยครับ
Les can't believe it. Yellow card for
โอ้แล้วเหลืองด้วยเอาแล้วครับ
Philip Ziereis too.
ลิเวอร์พูลได้ลูกจุดโทษนะครับ
There was a slight delay whilst the ref made up his mind.
โอ้ เหมือนจะเป็ นซีไลส์ครับเป็นคนไปหวดลุยดีอาร์ส เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับจะมาขึ้นเกมทาง
Liverpool have been looking increasingly dangerous by the minute.
ขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยเบนโดกเล่นกับเอเลียต
This was Elliott, and look at the route by
นะครับแล้วเอเลียต ไหลให้เบนโดกเล่น
Chad.
กับ
Good bit of skill to get it across.
เนี่ยเล่นกับบาเซติด
It came off Andrade,
เล่นกับบาเซติดแล้วกลายเป็นว่าดึง
but then Asiri swung to try and clear.
จังหวะ แต่จังหวะนี้ก็นั่นแหละครับ
He didn't make contact with the ball. He did get a bit of
บาเซติดหลอกโอ้หลอกสวยนะ
Luis Diaz.
นี่ครับโอ้ลุยดิอาร์สถึงบอล ก่อนแล้วโดน
The cruel irony for the last defender was that he caught Luis Diaz's right ankle with the ball going out of play harmlessly.
หวดครับลุยดิอาร์ส ดาวินนุน เยส
Chances tonight. Puts himself on the spot here.
ดวลกับ เรียสลาวาว ดาวินนุนเยส วิ่งเขายิงโอ้โห 1-1ครับ
Nunez scores and Liverpool are level.
ตีเสมอได้ พุ่งถูกทางครับลาวาวแต่นุนเยสยิงคมครับ
They needed a break and they got one.
ตีเสมอ 1-1ครับจุดโทษของดาวินนุนเยสนาทีที่56ครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้หรือเปล่าครับหลังจากที่ลิเวอร์พูล มาได้ประตูตีเสมอ จากลูกจุดโทษของดาวินนุนเยสแต่
Well, he came on as a substitute to turn the game around at Newcastle at the end of August.
จังหวะฟาวล์ก็ฟาวล์จริง นะ
His team 1-0 down and
เพราะว่าจังหวะแตะบอลของลุยดิอาร์สถึงบอล ก่อนแล้วซีไลส์คือ
in trouble at 10 men.
แม่ไอ้จังหวะเคลียร์นี่คือลุยดิอาร์สถึงก่อนแล้วไป โดนแข้ง
Made the difference with a penalty here
ของลุยดิอาร์สเต็มๆแล้วครับ
to start what Liverpool hope will be another turnaround.
ผู้ตัดสินก็ ชี้เป็นจุดโทษ
Just a little look he had.
VAR เช็คแล้วก็นั่นแหละครับให้
Maybe gave Tobias Laval a tell about where it was going, but
แต่นุ่นเยส ยิงดีครับลูก นี้ พุ่ง ถูกทางนะครับ
it was too good for the keeper to stop.
พุ่งไปทาง ขวามือของตัวเองแต่ว่าเสียบมุมเข้ามากันหมดแล้วเราเพิ่งมานะครับสวนกับของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่ง
Lask 1, Liverpool 1. Elliott. Gravenberch. Gomez trying to support.
กลับไปแบกไหลมา ช้าจอโอ้โห
Really good ball in.
2-1 ครับ
Oh, what a fine goal.
ลิเวอร์พูลแซงแล้วก็เป็นใคร ครับลุยดิอาร์สครับ
That has flowed into the last net.
โอ้โหกาเฟนแบก แอสซิสต์แรกของลิเวอร์พูลแล้วครับ
Luis Diaz with the finish.
แอสซิสต์แรกของกาเฟนแบกกับลิเวอร์พูลครับโอ้โห
Liverpool are alive and Liverpool are in the lead.
นี่ครับลิเวอร์พูลกลับมาแซงจนได้ครับลุยดิอาร์สเข้าฮอสจอครับโอ้จากเมื่อกี้เกือบโดนนะครับ
Same old story.
แล้วก็ได้ประตูแซง
One behind, don't worry.
ครับ
It won't stay that way.
แอสซิสต์แรกของแรกกาเฟนแบกกับลิเวอร์พูลนะฮะ
They're giving teams Darwin Nunez then did well against Andrade.
โอ้โหและดุนเยสต้องชมเลยพลิกเอาตัวรอดได้
Elliott invited Gravenberch to run.
และเป็นเอเลียครับแทงให้กาเฟนแบกแล้วเปิดเลียดมานะครับ
Instinctive first-time ball into the middle, just hoping somebody would be there, and Luis Diaz was there
แล้วเข้าฮอส ยิงจอครับลุยดิอาร์ส
in front of Flekken to fire it high, high into the net.
สปอตไลน์
Szoboszlai.
ไหลลูกนี้
It doesn't matter what team Jurgen Klopp fields,
แล้วอาไปยังคืนครับเดวิดนุน เยสทางขวานุนเยสไหลต่อโมซาร่าดึงเข้า
happens again and again. Here's Darwin Nunez. Here's Mo Salah. Mo Salah gets through the gap.
ซาร่าดีดลูกนี้ 3-1 นะครับโอ้โห
Oh, and finds another one.
ยิงเสาแรกเสียบมุมเข้าเสาไกล ครับ
Poking it through the legs of Laval.
3-1 ครับของโมซาร่า ต้องชมความ
It's been a lovely little cameo
ขยันของดาวินนุนเยสนะครับ แม่ซาร่าดีดเสาแรกนิ่มๆเลย
from Salah since being sent off by Jurgen Klopp.
ครับ 3-1 ก็น่าจะ ฟังครับ
He's just
ลิเวอร์พูล 3 คะแนนในวันนี้ครับ
Right name,
นี่คือสกอร์ที่ ผมทายครับ
wrong number.
3-1 นะฮะผมทายสกอร์นี้ เลย
Liverpool's number has gone from 2 to 3, and they've made absolutely sure of a winning start
อาจจะสกอร์ยอดฮิต กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไงผมบอกแล้ว
in the Europa League now.
ว่าใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะครับ
And
<laughs> ชัย ซีกลับมาแล้วก็พูดได้
pretty much with his first involvement
เนี่ยจะมาคืนแล้ว นี่นุนเยส
after coming on as a sub, Salah has been the best player on the pitch.
ไปเกี่ยวบอ ลมาได้แล้วครับ
Thinks differently, plays better,
นี่
is better than everybody else out there.
อันดราเดรเสียท่าเลยให้นุนเยสครับแล้วจะไปแย่งคืนก็ไม่สำเร็จแล้วไหลให้ซาร่า หลังของ
Andrade,
ลาสลินมา
Flecker both tried to stop him.
2 คนเอาซาร่าไม่อยู่นะครับ
They couldn't, nor could Laval.
พลิ้วกว่าซาร่าแล้วก็
And no stopping Liverpool.
จิ้มเสาแรกเข้าเสียบ มุมเสาไกล
From behind once more to win once more.
นะครับ
It's Lask 1, Liverpool 3.
ครับเห็นแล้วโอ้โหปรบมือเลย <laughs>
And right on cue they do.
สุดท้ายจบเกมครับตามคาดครับ โดนก่อนก็
So Lask at half-time were thinking about what might be.
กลับมาได้ครับ โอเค 3-1 ครับลิเวอร์พูลก็
Could have been a really famous night in their history,
ประเดิมเกมแรกในยูโร
thanks to a
ป้าลีกรอบแบ่ง
fantastic goal
กลุ่มก็คว้า
fired in by Florian Flecker.
3 คะแนนได้นะ ครับ
But they knew.